ครับเอาละทีนี้เรื่องม็อบเนี่ยมันจะลามไปถึงที่ลุงตู่จะไปประชุมครม.สัญจรที่กระบี่หรือเปล่าในวันอังคารนี้เนี่ยนะฮะ
ก็ แต่ปกติก่อนหน้าเนี่ย แกนนำหลายๆคนจากกลุ่มผู้ชุมนุมก็คือจากนายกลงพื้นที่นะคุณพัชระ
ครับ
แล้วเขาก็ไปกันไม่เอานายกไม่อะไรแบบเนี้ยพอเป็นแบบนี้ก็ต้องดูกันเข้มหน่อยต้องรักษาความปลอดภัยให้กับคณะรัฐมนตรีหน่อย
รู้สึกจะมีหน่วยล่วงหน้าไปเรียบร้อยแล้วครับ
ต้องไปดูเลยใช่ไหมครับ
พี่โบ้ฮะ
โอ้
แรมโบ้อีสานนะฮะหรือว่าคุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์ รู้สึกว่าจะไปประชุมผ่านระบบ video conference ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 6 จังหวัดทะเลอันดามัน
ครับ
เพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการที่จะรับภารกิจการประชุมครม.สัญจรซึ่งถือว่าเป็นการประชุมครม.สัญจรที่เรียกว่ายังไงก็นานแล้วนะ ที่ไม่ได้ประชุมครม.สัญจรรู้สึกตั้งแต่โควิดมาเนี่ยนะฮะ
ใช่ก็หลังจากนั้นออกมาก็หลังจากที่งด video conference ลดแล้วกัน
ครับ
แล้วก็มาคุยกันเจอหน้าค่าตาเนี่ยฮะออกเดินทางแล้ว
ก็ถือว่าเป็นการครม.สัญจรครั้งแรกของปีนี้ด้วย นะครับนี่ครั้งที่หนึ่งเลยแหละนะฮะตั้งแต่ต้นปีมาเพิ่งประชุมครม.สัญจรเนี่ยไปประเมินดูสถานการณ์ฮะ
ฮะ
ว่าจะมีใครมาประท้วงบ้างไหมนี่พี่โบ้นี่ก็เป็นหน่วยเขาเรียกว่าหน่วยรับม็อบแล้วตอนนี้
อ๋อนึกว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นกองหน้า
เป็นหน่วยแนวหน้าฮะครับ พี่โบ้บอกกับผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่าที่ประชุมได้ประเมินสถานการณ์ดูครับว่าก็คงจะมีอยู่ ว่าจะมีกลุ่มประชาชนเกษตรกรที่เดือดร้อนจากที่ดินทำกินจากกลุ่มชาติพันธุ์จากกลุ่มประมงกลุ่มสวนปาล์มและกลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ฮะ
น่าจะมายื่นหนังสือถึงนายกในจังหวัดกระบี่คาดว่าจะมี 11 กลุ่มของจังหวัดกระบี่
ครับ อ๋อก็ คือนายกกับรัฐมนตรีถึงพื้นที่แล้วคุณพัชระ
ครับ
จะมีเรื่องเดือดร้อนอะไรก็ต้องอาศัยจังหวะแบบนี้แหละมายื่นหนังสือหน่อย
ส่วนจังหวัดตรังน่าจะมีสัก 2-3 กลุ่มว่าอย่างนั้นประเมินกันอย่างนั้นนะฮะแล้วก็คงจะมีการจัดตั้งศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ด้วยนะฮะที่จังหวัดกระบี่กับจังหวัดตรังในวันที่
ฮะ
15 นะฮะ ดร.เสกสกลก็บอกว่าก็ผมก็ยอมรับว่าเป็นห่วงอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มการเมืองฝ่ายตรงข้ามว่าอย่างนั้น
ครับ
แต่ว่าพี่โบ้บอกว่า ฝ่ายความมั่นคงกับสันติบาลเนี่ยได้เกาะติดอยู่แล้วนะฮะสำหรับคนที่จะเข้ามาเพราะว่างวดนี้เนี่ยจะไม่ให้มาทำลายบรรยากาศการประชุมที่กำลังจะไปแก้ไขปัญหาและพัฒนาเศรษฐกิจของภาคใต้อย่างเด็ดขาดว่าอย่างนั้น
ครับ อ๋อ ฮะก็เห็นบอกว่าเดี๋ยวมันจะทำลายบรรยากาศท่องเที่ยวช่วงนี้เพิ่งจะมามีด้วยเดี๋ยวจะท่องเที่ยวก็จะโดนทำลายความเชื่อมั่นจะโดนทำลายอย่าให้เกิดเลย
ครับ ก็ ถ้าฟังดูอย่างนี้เนี่ยก็คือจะเข้าโอกาสที่จะเข้าถึงตัวนายกนะฮะสำหรับการเมืองฝั่งตรงข้ามเนี่ยยากแล้ว
ฮะ
นะฮะคงจะเป็นไปได้ยาก
คุณพัชระบอกฝั่งตรงข้ามยากแปลว่าถ้าเกิดใครไป ชื่นชมถือป้ายนายกสู้ๆน่าจะได้สิ
ก็คงจะพอได้นะฮะและเรื่องการเคลื่อนไหวทางการเมืองก็ไม่อยากให้เห็นเป็นภาพของความขัดแย้งอะไรประมาณอย่างนั้น
ครับ
ถ้าฟังดูทางดร.เสกสกลเขาว่าก็น่าจะเป็นเช่นนั้นนะฮะ
นี่ก็ เดี๋ยวรอดูฮะคณะรัฐมนตรีสัญจรนะครับลงไปที่กระบี่ก็ แต่เรื่องปกติเวลาไปที่ไหนก็จะมีกลุ่มจังหวัด
ครับ
แถบนั้นก็จะมายื่นหนังสือเดือดร้อนแบบไหนที่ทำกินเป็นยังไงบ้างอยากให้ช่วยเหลือปากท้องประชาชนยังไงคือมาเนี่ยก็น่าจะมาได้แหละตามข่าวแต่ถ้าจะไปแล้วไป
ครับ
เป็นความวุ่นวายเขาบอกสันติบาลดูอยู่นะ
หลักๆก็จะคงจะไป เป็นดูการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ในจังหวัดภาคใต้นะฮะ
ครับ ฮะ
ก็ไม่รู้ว่าจะทั้งหมดเลยหรือเปล่าเพราะว่าประชุมอยู่ที่กระบี่
นี่บอกว่าเป็น จังหวัดใช่ฮะจังหวัดอันดามันเนี่ยนะฮะ
ใช่ฮะแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเดินทางไปเลยตั้งแต่วันจันทร์เลยก็จะไปพักค้างคืนอยู่ที่จังหวัดกระบี่ตื่นเช้ามาวันอังคารก็ประชุมครม.ที่กระบี่
ครับ ประชุม ใช่
แล้วจากนั้นก็จะเลี้ยวไปตรวจงานที่จังหวัดตรังสักนิดนึง
ฮะ
จากนั้นก็กลับมาที่กระบี่แล้วก็ขึ้นเครื่องบินกลับมากรุงเทพในวันอังคาร
ครับ คือปกติก็เวลาไปลงพื้นที่มันต้องมีจังหวะไปพบปะลงพื้นที่หน่อยเนี่ยนะฮะ
ครับ พรุ่งนี้ไม่รู้จะมีภาพแห่งการที่ เขาเรียกว่าอะไรเดียฮะกับภาพของบรรดา มันจะเป็นภาพการเมืองจะมีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจคือไปประชุมครม.สัญจรเนี่ยจะต้องเห็นภาพเป็นภาพการบ้าน
ครับ ฮะ
นะฮะแต่ว่าไม่รู้จะมีภาพการเมืองเข้ามาแทรกหรือเปล่าก็ต้องติดตามรอดูกัน
การเมืองเลย ก็เดี๋ยวรอดูคุณเสกสกลบอกแล้วว่าประชุมเตรียมรับมือนะฮะว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ
อีกเรื่องหนึ่งฮะท่านผู้ชมครับเรื่องของร่างแก้